หลวงปู่ดู่เล่าให้ฟัง เกี่ยวกับเทวดาประจำตัว ที่หลวงปู่บอกว่า เวลาเราทำบุญทำทาน สวดมนต์ หรือเจริญสติ เทวดาประจำตัวจะร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา และเขาก็จะคอย ช่วยเหลือเรา ในยามที่เราทุกข์ยาก ทุกคนมีเทวดาประจำตัวนะ ว่าเวลาเราไปขอหวย กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ถูกหวยขอให้รวย ขอให้มีโชคขอให้มีลาภมันต้องเป็นคนมีบุญถึงจะได้นะ เขาไม่ได้เห็นบุญเราหรอกเขาก็อยากให้เรารวยเหมือนกัน แต่ถ้าคนไม่เคยทำบุญ เทวดาก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกัน มันทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วชีวิตของเองจะดีขึ้น